สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศกรุ๊ปนะครับ ที่นี่นะครับเราขายเฉพาะรถสวยราคาถูกมีบัตรรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเทวฤทธิ์นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมรถ Toyota Revo นะครับ ตัว 2.4 J Z Edition นะครับ วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์นะครับ ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกผ่อน 0% นาน 12 เดือนนะครับสำหรับรถนะครับทางร้านเรานะครับมีประสบการณ์ขาย นะครับ มายาวนานมากกว่า 30 ปีนะครับ ไม่รอช้าครับ ไปกันเลยครับไปดูรถกันเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Revo นะครับ 2.4 J นะครับ J Plus นะครับ ตัวนี้เป็น J Plus Z Edition นะครับ คันนี้รถปี 2020 นะครับ 2020 นะครับ เป็น J พัทนะครับผม Z Edition นะครับ สีบรอนซ์นะครับ คันนี้ก็จะมีกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นแบบ Rocco นะครับผมไฟหน้าเป็น multi reflector นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าใหม่สวยมากครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับ ให้ ทุกท่านนะครับ ได้ดูว่ารถคันนี้นะครับ มีความสวยงามยังไงบ้างนะครับตำหนิมีตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ สีเทานะครับคันนี้สีเทา สวยมากครับ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นรุ่น J พัทนะครับ ผมมาพร้อมกับยางนะครับ โยโกฮาม่านะครับ สภาพ 90% นะครับ สีสันสวยงามนะครับ สีสันสวยงามนะครับคันนี้นะครับรถรับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ ทางร้านมีบัตรการันตีให้นะครับ หากลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ มีชนมีพลิกคว่ำนะครับ ทางร้านยินดีรับคืนนะครับ พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก 20,000 บาทนะครับ เรามีบัตรการันตีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ร้านเราเปิดมายาวนานมากกว่า 30 ปีนะครับ ตัวผมเองนี่ก็ขายรถอยู่ที่นี่มาทั้งหมด 19 ปีแล้วนะครับ ไม่เคยมีปัญหานะครับ ลูกค้าไม่เคยมีปัญหาว่ารถได้ซ่อมนะครับ ได้ซ่อมหนักหรือ โอนไม่ได้นะครับ รถทุกคัน นะครับ ผ่านการตรวจสภาพมาเป็นอย่างดีนะครับ ผมเดี๋ยวผมพาดูนะครับ รอบๆนะครับ แล้วก็จุดต่างๆ ที่ควรดูสำหรับรถมือสองนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ให้ดูจุดแรกเลยนะครับ ที่เราต้องดูนะครับ ก็คือเม็ดอาร์คนะครับ ผมเม็ดอาร์คโรงงานนะครับ จะต้อง ไม่เคยเคาะทำสีนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกันนะครับ กับ ตัวรถนะครับ หากเคยเคาะทำสีนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ผมก็จะ สีก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็มีการโป๊นะครับให้เราดูตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เหล็กต้องบางแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยโป๊เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านข้างซ้ายนะครับ อันนี้เราเห็นแล้วก็ มั่นใจได้นะครับ ว่ารถคันนี้ ไม่ชนไม่พลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บนะครับเหมือนเดิม ต่อไปก็ดูที่น็อตนะครับน็อตทุกตัวต้องไม่มีการขันไม่มีการขยับนะครับ ดูได้เลยนะครับ ซีลนะครับซีลประตูนะครับ เดิมนะครับใช้เล็บจิกต้องเป็นรอย นะครับ ประตูบานซ้ายนะครับ ผมจะพาดูเหมือนกับว่าท่านได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับ น็อตนะครับทุกตัวนะครับต้องไม่เคยขันนะครับไม่เคย ใช้เครื่องมือขันออกนะครับอันนี้ก็คือดูแล้วสบายใจได้นะครับ ว่ารถคันนี้ ด้านซ้ายนะครับเดิมแน่นอนนะครับ ผมจะพาดูรอบๆไปช้าๆนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับยางพร้อมใช้งานนะครับสภาพ 90% เลยนะครับดอกยังลึกอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นตัวบอกยางนะครับว่า ใช้ได้อีก นานเลยนะครับ ยางปี 2019 นะครับ ตรงนี้นะครับ สัปดาห์ที่ 50 ปี 2019 นะครับ ปลายปีนะครับ คันนี้รถปี 2020 นะครับ เป็น J Plus นะครับ Z Edition นะครับ กันชนหลังพร้อมนะครับ รถสวยมากครับคันนี้ นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าที่มองหารถ รีโวอยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับสีเทานะครับ มาดูในส่วนของด้านขวากันนะครับผม ด้านขวานะครับก็จุดแรกนะครับที่ต้องดูนี่เลย นะครับเม็ดอาร์คนะครับบางเดิมนะครับผม บางเดิมไม่เคยเคาะทำสีนะครับ จะพาดู ทางร้านรับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำอันนี้คือจุดเด่นของเราเลยนะครับเราการันตีรถให้ลูกค้าทุกคนนะครับว่าทุกคันนะฮะว่ารถเนี่ยไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำมานะครับหากท่านซื้อไปแล้วนะครับ สามารถนะครับนำไปตรวจสอบได้มีชนมีพลิกคว่ำนะครับทางร้านยินดีรับคืนนะครับแล้วก็มีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ 20,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเรามีบัตรการันตีให้นะครับร้านอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับถนนอุบลตรงข้ามวัดหลวงนะครับหากสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือโทรที่เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านท้ายคลิปนะครับเห็นไหมฮะน็อตทุกตัวนะครับ ไม่มี รอยขันไม่มีรอยขยับเลยนะครับผม ด้านขวานี่ก็เดิมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เลขไมล์นะครับ คันนี้นะครับใช้งานมานะครับผม เลขไมล์เพียง 20,964 กิโลนะครับภายในนะครับสะอาดมากนะครับเหมือนใหม่นะครับผม เหมือนใหม่เลยนะครับ มี6เกียร์นะครับคันนี้ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็น5เกียร์นะครับตัวนี้เป็น6เกียร์แล้วนะครับผม ขับเปิดได้นะครับเบาะสะอาดมากนะครับพร้อมใช้งานนะครับเบาะหลังนี่ ยังไม่ได้แกะ พลาสติกเลยครับ ใหม่มากๆนะครับ ทางร้านนะครับผมมีบริการนะครับ ทำสัญญาให้ลูกค้านะครับทั่วประเทศนะครับไม่ต้องห่วงว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรนะครับก็จะสามารถซื้อรถกับเราได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ในเรื่องของการการันตีรถนะครับเราก็มีบัตรให้นะครับว่ารถเนี่ยไม่เคยชนนะครับไม่เคยพลิกคว่ำมานะครับมีบัตรการันตีให้มีชนมีพลิกคว่ำทางร้านยินดีรับคืนนะครับพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก 20,000 บาทนะครับเรามีการการันตีกันขนาดนั้นเลยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อได้นะครับเรา ส่งเจ้าหน้าที่นะครับไปทำสัญญาให้ที่บ้านนะครับ แล้วก็มีการส่งฟรีนะครับที่50 กิโลเมตรนะครับหลังจากนั้นก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านเลือกมากมายนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะพาดูด้านหน้าก่อนนะครับว่าจุดที่สำคัญนะครับต้องดูตรงไหนบ้าง ฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันนะครับผมน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลนะครับเดิมหมดนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะฮะ เนี่ยครับ ซีลแบบนี้จะมีรอบคันนะครับเราก็ใช้เล็บจิกได้เลย จิกปุ๊บมันจะเป็นรอยเห็นไหมครับ เหล็ก บางเดิมนะครับรูน็อตก็ต้องบางเหมือนกันนะครับ น็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม นะครับไฟหน้าเดิมนะครับ จุดที่สำคัญนะครับของด้านหน้านะครับก็คือพวกรอยแต้มสีต่างๆแบบนี้นะครับของ QC โรงงานนะครับเขาจะตรวจสภาพแล้วก็ใช้สีมาร์กไว้นะครับอันนี้คือยืนยันได้เลยนะครับว่าเป็นอะไหล่เดิมนะครับ จากศูนย์จากโรงงานนะครับ มาร์ค QC อยู่ครบเลยนะครับแผ่นเพจนะครับ ของ Revo นะครับ บางเดิมนะครับแล้วก็เรียบเนียนนะครับไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ รถคันนี้สวยมากๆนะครับไมล์เพียง 20,000 โลนะครับรถปี 2020 นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Toyota Revo นะครับ 2.4 J Plus นะครับ Z Edition นะครับ ปี 2020 นะครับ 2020 รถปี 2020 นะครับ ราคานะครับผมทางร้านขายเพียง 468,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 468,000 บาทนะครับ ก็มีโปรโมชั่นให้ท่านเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์นะครับ รับรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หรือจะเลือกเป็น ขับฟรี 90 วันนะครับ หรือ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะครับ ท่านสามารถนะครับทักหรือโทรตามเบอร์โทรที่ด้านล่างนี้นะครับ หรือติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ศรีสะเกษรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์ริเวอร์กรุ๊ปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทันทีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเทวฤทธิ์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องของผมนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ